ทุกคนสวัสดีจ้ะทุกคนคนเข้าป่าไปด้วยกันมาหาเห็ดนางรม ต้นเนี้ยจ้ะ ขึ้นแต่ไม่ได้สอยให้ดูหรอกจ้ะ อยู่สูงมากสอยลงมาแล้ว ได้ มีแต่อ่อนๆตุมๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยจ้ะ อ่อนกำลังกินเละโอ้โหแต่ เละไม่เป็นท่าจ้ะทุกคน อืออย่างเงี้ยกำลังต้มต้มยำ ใส่มาม่าจ้ะ ติดตามต่อไปจ้ะทุกคนว่าคนเข้าป่าไปด้วยกันจะได้อีกไหม เนี่ยจ้ะมันเป็น ป่าต้น โอ๊กต้นบีชจ้ะ แล้วก็ป่าต้น ภาษา ภาษาไทยไม่รู้จ้ะเนี่ยแต่ภาษาเยอรมันเบียขึ้นนะจ้ะก็ต้นสน แต่เห็ดนางรมอ่ะ เขาขึ้นกับ ต้นโอ๊กต้นบีชเนี่ยจ้ะ โอ้ยต้นนี้ก็ใหญ่มากแต่ไม่ขึ้นจ้ะ ลองดูต่อไปว่าจะขึ้นไหมติดตามชมจ้ะไปดูกันต่อว่าจะมีไหมเนี่ยทางกลับกลับไปหารถแล้วจ้ะ เอารถมาจ้ะ ไกลบ้านมากพอสมควรเหมือนกันแหละ เดินรอบป่าเลยจ้ะยังไม่เจอ เพิ่งมาเจอต้นต้นสุดท้ายต้นนี้เลยจ้ะ ต้นนี้ก็ไม่มีจ้ะเนี่ย ไปไปกันต่อจ้ะ ไปดูต่อไปว่าคนเข้าป่าไปด้วยกันจะเจอไหม อากาศก็ครึ้มๆจ้ะเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกจ้ะอู้ทุกคน เห็ดหูหนู ปาดข้างในนั่นจ้ะสองต้น เยอะมากเข้าไปดูเข้าไปดูโอ้โห โอ้ย เยอะ เห็ดหูหนูเยอะ โอ้ย นี่จ้ะทุกคน ปาด นี่จ้ะ เปื่อยยังเนี้ย โอ้ยังได้อยู่ลาขึ้นเดี๋ยวก็เอาไป ไปล้างน้ำเอาจ้ะ เก็บเอาเฉพาะแต่ที่ที่ได้ ตรงนี้เขาแห้งเขาแห้งโอ้เห็ดแห้งเห็ดปีที่แล้วจ้ะ เอาเอาเหมือนเดิม เดี๋ยวไปแช่น้ำเขาก็คืนกลับ โอ้โชคดีโชคดี ตามล่าหาเห็ดนางรมจ้ะ ไม่มี ไม่ได้ อากาศครึ้มมากอะจ้ะ แห้งๆเงี้ยอย่าว่าน้อยนะจ๊ะ พอเอาไปแช่น้ำแล้วโอ้โหบานเพอเวอร์เพเว เห็ดหูหนูเมื่อก่อนคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ไม่ชอบกินหรอกจ้ะ พอกินไปกินมา ชอบจ้ะกึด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  โอ้ เยอะเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงจ้ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหต้นนี้โอ้โห อลังการไปถึงนู่นนะจ๊ะ ป๊าด เก็บเก็บไม่พูดพร่ำทำเพลงป๊าดตอนนี้ โอ้ย แห้งลมจ้ะ มือคนเข้าป่าไปด้วยกันหนาวก็แข็ง แห้งลมเอาเอาอยู่ดี โหดูนี่จะทุกคนซ้ายลาบซับลาบ กิ่งเล็กกิ่งน้อยมีหมดเลยจ้ะเนี่ย เฮ้ย คิดว่าใส่ไม่ถูกถุง เดี๋ยวเก็บ เก็บตรงนี้ก่อน ใครอยู่ใกล้ๆมาเอาไปกินจ้ะ เห็ดเยอะ เดี๋ยวเอาข้างล่างขึ้นไป เดี๋ยวอันนี้ นี่มันแห้งลมอ่ะ อู้เก็บเก็บ อู้ เอาได้ที่เอาได้จ้ะ เอาไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยว เสียงดังเนอะจ้ะขอโทษขออภัยจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอโทษขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยจ้ะที่คอมเมนต์มาแล้ว คนเข้าป่ายังไม่มีเวลาเลยจ้ะ เพราะไม่สบายก็ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะตอบคอมเมนต์จ้ะขอโทษด้วยจ้ะ ก็เดี๋ยวถ้าคนเข้าป่า ขนาดไม่สบายแต่ก็เข้าป่าทุกวันนะจ๊ะ ไปคิดถึงป่าจ้ะ แต่อารมณ์ตอบคอมเมนต์ยังไม่มีจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์จ้ะ แต่ตอบขอตอบช้าหน่อยจ้ะช่วงนี้ เอาทำงานด้วยกลับมาเหนื่อยแล้วก็ปวดหลังด้วยจ้ะ โอ้ยคนเข้าป่าไปด้วยกัน เลยไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์จ้ะ ทำงานก็ปวดหลัง กินยาก็ไม่หายจ้ะทุกคน ไปผ่าหลังมาแล้วก็ไปทำงานพอยกหนักๆเข้ามันก็กำเริบอีกปวดหลังอะก็อย่างว่าแหละ ยังมีชีวิตตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำงานหาเงิน